สวัสดี ฉันชื่อซาร่า อายุ 20 ปี บอกฉันซิว่าคุณเคยกินหอยและแมลงที่ยังมีชีวิตอยู่ไหม คุณจะรู้สึกยังไงถ้าเจ้าสิ่งที่คุณกินเข้าไปมันเริ่มกินคุณจากภายใน ไม่ ฉันไม่ได้บ้า แต่แค่ว่าการพยายามไล่ตามชื่อเสียงเงินทองของฉัน ทำให้ฉันยอมทำอะไรที่บ้าบิ่นที่แทบจะเอาชีวิตของฉันไปด้วย หลังจากอายุ 18 ปี ฉันและพี่สาวย้ายไปนิวยอร์กเพื่อเข้าเรียนมหาลัย บ้านของเราอยู่ในเมืองเล็กๆในรัฐเพนซิลเวเนีย มันจึงไม่ค่อยมีหนทางอะไรสำหรับอนาคตนัก นอกจากว่าเราจะอยู่ต่อและช่วยดูแลฟาร์มของครอบครัว เพื่อรอที่จะได้รับมรดกที่ดินเล็กๆ ดังนั้นการโยกย้ายจึงเป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผล เราเรียนคนละมหาลัยกัน พี่สาวของฉันชอบการเขียนมาแต่ไหนแต่ไร เธอจึงเลือกเรียนวารสารศาสตร์ ส่วนฉันชอบวิทยาศาสตร์จึงเลือกเรียนหมอ มันยากมากในช่วงแรก อยู่เมืองใหญ่ต้องใช้เงินมาก พวกเราเลยต้องหางานทำ ฉันได้งานเป็นพนักงานขายในร้านเสื้อผ้า และพี่สาวของฉันได้งานเป็นบาร์เทนเดอร์ในคลับที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จัก เราเรียน ทำงาน เที่ยวสนุก คุยด้วยกันทุกเรื่อง และมีความสุขกับชีวิตใหม่ของพวกเรา แต่แล้ว 2 ปีต่อมาหลังการใช้ชีวิตในนิวยอร์ก อะไรบางอย่างก็ได้เกิดขึ้น แล้วเปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาล อุปสรรคอะไรบ้างที่คุณพบเจอเมื่อย้ายไปเมืองใหม่ ไม่มีที่อยู่ ไม่มีงานทำงั้นเหรอ ถ้าเป็นแค่นั้นก็ดีสิ อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อฉันกลับถึงบ้าน ฉันพบว่าพี่สาวนอนหมดสติอยู่บนพื้น ตอนแรกฉันก็คิดว่าเธอเพียงแกล้งฉันเล่น แต่แล้วฉันก็รู้ว่านี่ไม่ใช่การล้อเล่น ฉันพยายามจะทำให้เธอฟื้น แต่เธอยังคงไร้สติ และเธอก็ตัวร้อนมาก ฉันกลัวมากจึงโทรเรียกรถพยาบาลมารับเธอไปส่งโรงพยาบาล ที่นั่นหมอบอกว่าพี่สาวของฉันเป็นโรคปอดอักเสบร้ายแรง และต้องได้รับการรักษาทันที แต่ปัญหาก็คือค่ารักษาแพงมาก และฉันไม่มีเงินมากขนาดนั้น ฉันไม่อยากรบกวนพ่อกับแม่ เพราะครอบครัวของเราก็ไม่ได้มีเงินมากมาย แล้วฉันจะทำอย่างไรดี พี่สาวของฉันอาการแย่ลงเรื่อยๆทุกวัน มันทำให้ฉันต้องรีบตัดสินใจ ปกติฉันแทบจะไม่มีเงินพอจ่ายค่าห้องจากการทำงานเป็นพนักงานขาย แล้วนี่ฉันแทบไม่กล้าคิดเลยว่าตัวเองจะหาเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้พี่สาวได้ยังไง ฉันต้องรีบหาทางแก้ไขสถานการณ์ และฉันตัดสินใจหางานเพิ่ม หลายๆงานเลย แต่ฉันจะไปหางานที่ทำให้ฉันได้เงินมากๆในเวลาอันสั้นได้ที่ไหน และแล้วขณะที่กำลังหางานตามอินเทอร์เน็ต ฉันก็เจองานนางแบบ พวกเขาให้ค่าตัวสูงมาก ฉันก็แค่ต้องผ่านการประกวด มันทั้งดูน่าสงสัยและมีพิรุธ เหมือนพวกการที่บอกว่ารับเงินเร็ว 1,000 เหรียญต่อวันอย่างนั้นล่ะ แต่ฉันก็ไม่มีตัวเลือกมาก แล้วคุณจะยอมทำอะไรบ้างเพื่อรักษาชีวิตของคนสำคัญ ฉันพร้อมจะทำทุกอย่าง ฉันผ่านการประกวดอย่างง่ายดาย ฉันหน้าตาดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว พอโตขึ้นอะไรๆก็เข้าที่เข้าทางมากขึ้น หลังจากงานเดินแบบที่ประสบความสำเร็จหลายๆงาน ฉันก็เก็บเงินได้มากพอ เพื่อจ่ายค่ารักษาให้พี่สาว และเธอก็อาการดีขึ้นมาก แต่ฉันก็ไม่ได้คิดจะเลิกเป็นนางแบบ ฉันได้รับงานเดินแบบมากขึ้นเรื่อยๆ แบรนด์ดังๆเริ่มให้ฉันเป็นพรีเซนเตอร์ให้ ฉันได้งานใหญ่มากขึ้นและมากขึ้น เงินและชื่อเสียงทำให้ฉันหน้ามืดตามัว ฉันออกจากงานเดิมและไม่ไปเรียน จนฉันได้รับการแจ้งเตือนจากมหาลัยว่าหากฉันยังขาดเรียนอีก ฉันจะโดนไล่ออก ฉันตอบกลับอย่างไม่แคร์ว่าให้พวกเขาเลิกวุ่นวายเพราะฉันไม่สนใจเรียนต่อแล้ว ฉันได้รับการเชิญไปร่วมงานเดินแบบ ได้ค่าตัวสูงลิ่ว และผู้คนชื่นชอบภาพลักษณ์ของฉัน นี่ไม่ใช่ความฝันของผู้หญิงทุกคนหรือไง ฉันเข้าเมืองใหญ่เพื่อเอาชนะ และฉันก็ทำสำเร็จ ฉันรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังอยู่จุดสูงสุด และนั่นคือสิ่งที่ฉันคิดในตอนนั้น แต่ความสุขก็อยู่กับฉันไม่นาน วันหนึ่ง ฉันไปงานเดินแบบที่หนึ่ง แล้วฉันก็พบว่านางแบบที่ฉันไม่รู้จักคนหนึ่งกำลังสวมชุดของฉัน แล้วฉันก็ได้รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเธอคนนี้จะแสดงแทนที่ฉัน และมันจะเป็นไปได้ยังไงกัน นั่นสมควรเป็นที่ของฉันสิ พวกเขาบอกว่ารูปลักษณ์ของเธอกำลังเป็นที่น่าสนใจมากกว่า และเธอหนักเพียงแค่ 40 กิโลกรัม ส่วนตัวฉันนั้นเหลืองานอีกไม่กี่โชว์ แล้วอาชีพนางแบบของฉันก็จะจบลง นี่มันอะไรกัน ฉันไม่อยากจะเชื่อ เงิน ชื่อเสียง และความนิยมของฉันกำลังถูกผู้หญิงที่ไหนไม่รู้ขโมยไปงั้นเหรอ ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วฉันก็นึกได้ว่าเมื่อตอนเริ่มทำงานใหม่ๆ เพื่อนนางแบบคนหนึ่งบอกว่าเธอรู้จักเพื่อนที่ขายยาลดน้ำหนัก ที่ทำจากตัวอ่อนของแมลงสาบ ตอนนั้นฉันไม่อยากจะเชื่อ ก็แค่หัวเราะตอบ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีหนทางอื่นอีกแล้ว ฉันตัดสินใจว่าจะยอมจ่ายเงิน ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้งานในฝันของฉันคืนมา แล้วคุณล่ะคะ คุณเคยทำอะไรโง่ๆในสถานการณ์คับขันไหมคะ และคุณทำแบบนั้นเพราะว่าคุณกำลังคิดว่าตัวเองสิ้นหวังหรือเปล่า ฉันรู้สึกขยะแขยงมาก เพราะฉันเกลียดแมลง ฉันตัวสั่น ร้องไห้ และทำอะไรไม่ถูกสักพักเลย แม้ว่าฉันจะเคยหัวเราะเยาะว่ายาตัวนี้ทำจากตัวอ่อนของแมลงสาบ แต่ตอนนี้ฉันคิดว่ามันคงจะอยู่ในตัวยาจริงๆ ฉันคิดมากและเครียดกังวลไปหมด ฉันรวบรวมความกล้าและกลั้นใจที่จะไม่อ้วก แล้วกลืนยาเม็ดแรกลงท้อง ต่อด้วยเม็ดที่สอง จนจบลงที่เม็ดที่หก ฉันคิดว่าหากยิ่งกินมากจะทำให้เห็นผลเร็วขึ้น ปรากฏว่าฉันลดน้ำหนักได้ 8 กิโลกรัมในเวลา 2 อาทิตย์ พวกเขาเริ่มให้งานฉันตามเดิม บอกว่าฉันดูดีขึ้นเกินควรเสียอีก แต่มีเพียงเรื่องเดียวที่กวนใจฉัน คือพี่สาวของฉัน เธอชอบบอกว่าฉันตัวซีดและดูป่วย แต่เธอจะรู้อะไรล่ะ งานและชื่อเสียงไม่ได้มาที่เธอนี่ ฉันบอกเธอว่าเธอก็แค่อิจฉาฉัน ฉันได้ทุกอย่างจากความตั้งใจของฉันเอง แต่ฉันก็คิดผิด ในวันสำคัญที่งานเดินแบบที่จะตัดสินชะตาชีวิตอาชีพนางแบบของฉัน ฉันรู้สึกปวดท้องและคลื่นไส้มาก ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และพยายามค้นหายาในกระเป๋าเพื่อจัดการกับความเจ็บปวดในท้อง และแล้วฉันก็นึกถึงยาลดน้ำหนักที่ฉันกินไปเมื่อเดือนก่อน ถ้าตัวอ่อนของแมลงสาบมันรอดชีวิต เติบโตและกำลังใช้ชีวิตอยู่ในท้องของฉันล่ะ ฉันกลัวมาก ทำไมต้องเป็นวันนี้ ทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉัน ฉันยังพยายามไม่มากพอหรือไง ฉันหยุดคิดฟุ้งซ่านไม่ได้เลย ฉันหยุดคิดไม่ได้ว่าแมลงสาบอาจจะโตและขยายพันธุ์จนพวกมันมีจำนวนเยอะมากพอที่จะกลืนกินฉันจากภายใน ฉันจะทำยังไงดี ไปโรงพยาบาลเลยดีไหม ไม่ ฉันไปไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมให้ความทรมานของฉันสูญเปล่า ฉันรวบรวมแรงทั้งหมดที่เหลือ ไม่สนใจความเจ็บที่ท้อง แล้วออกเดินสู่โพเดียม ฉันพยายามอดทน แล้วกลั้นใจเดินไปได้ครึ่งทาง ความเจ็บในท้องของฉันเหมือนจะหายไป ขณะที่กำลังจะดีใจ หัวของฉันก็หมุนติ้ว ทุกๆอย่างดูเบลอไปหมด แล้วฉันก็หมดสติลง ฉันตื่นมาอีกทีที่โรงพยาบาล ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ความเจ็บที่ท้องมันรุนแรงยิ่งขึ้นไปอีก หมอยืนอยู่ข้างฉัน ฉันร้องไห้ออกมาทันที และเล่าว่าตัวเองอยากลดน้ำหนัก จึงซื้อยาตัวอ่อนแมลงสาบมากิน และตอนนี้พวกแมลงสาบคงจะโตอยู่ในตัวฉัน และกัดกินฉันอยู่ภายในแน่ๆ หมอมองไปที่ยาพวกนั้น หัวเราะ และอธิบายทุกอย่างให้ฉันฟัง ปรากฏว่าตัวยาไม่มีตัวอ่อนอะไรทั้งนั้น และมันเป็นของหลอกลวง ฉันปวดท้องเพราะควบคุมน้ำหนักจนไม่ได้กินอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมาเป็นเวลาเดือนกว่า ร่างกายของฉันกำลังหมดแรง ดังนั้นจึงไม่มีตัวอะไรกำลังกลืนกินฉันจากภายในทั้งนั้น โดยปกติแล้วแมลงสาบไม่กินไขมัน และถึงมันจะกิน มันก็ไม่สามารถเอาชีวิตรอดจากกระเพาะของมนุษย์ได้ ฉันรู้สึกอับอายมาก ฉันหลงกลกับเรื่องไร้สาระเพราะความเห็นแก่ตัวของฉัน หลายชั่วโมงต่อมา พี่สาวของฉันก็มา เมื่อเธอเห็นฉัน เธอก็เริ่มร้องไห้ ขอร้องให้ฉันเลิกเดินแบบและเลิกทำร้ายตัวเอง ตอนนั้นเองฉันก็จำได้ว่าตัวเองเคยเป็นห่วงพี่สาวขนาดไหนตอนที่เธอเข้าโรงพยาบาล และฉันเป็นนางแบบก็เพื่อช่วยชีวิตเธอ ไม่ใช่เพราะฉันอยากทำงานสายนี้จริงๆสักหน่อย นี่มันงานอะไรกันที่ทำให้คนคนหนึ่งถึงขั้นยอมสละชีวิตของตัวเองและคนที่รัก ฉันรู้สึกดีขึ้นในอาทิตย์ถัดมา ฉันเลิกเป็นนางแบบ กลับไปเรียนต่อ และได้งานเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ความสัมพันธ์ของฉันกับพี่สาวก็ดีขึ้น พวกเราต่างรักและเข้าใจกันมากขึ้น และแม้ว่าฉันจะเคยทำผิดและเอาความสัมพันธ์ของเราไปเสี่ยง แต่ตอนนี้ทุกอย่างต่างดีขึ้นแล้ว ฉันหวังว่าพวกคุณก็จะไม่ทำผิดแบบเดียวกัน และดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดี กดถูกใจวิดีโอนี้และแชร์ให้เพื่อนของคุณได้รู้ กดติดตามช่องของเรา เพราะเรายังมีเรื่องราวอีกมากมายรอคุณอยู่ ลาก่อนค่ะ ฉันแทบจะเดินไปตามโถงทางเดินของโรงเรียนไม่ไหว ความผอมทำให้ร่างกายของฉันดูเหมือนโครงกระดูก ทั้งซี่โครงที่ยื่นออกมา แก้มตอบ แล้วฉันก็เห็นเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งอยู่ข้างหน้า พอล เขาถามอย่างตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันกำหมัดแน่นด้วยความโกรธ ทั้งหมดเป็นความผิดของนาย ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อเขาย้ายมาเรียนห้องเดียวกันเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อน พอลดึงดูดความสนใจของสาวๆทันที ชายหนุ่มผมสีเข้ม ตัวสูง ตาสีน้ำตาล และเขาดูโตกว่าวัย มันเป็นรักแรกพบเลยล่ะ แต่พอไม่เดทกับสาวอ้วนอย่างฉันแน่ๆ เพราะน้ำหนักทำให้ฉันไม่เคยมีแฟน ฉันพยายามลดน้ำหนัก ทั้งอดอาหารไปยิมแต่ก็ไร้ผล แม้แต่หมอยังส่ายหัว ฉันมีระบบเผาผลาญที่แย่มาก ฉันเกือบจะยอมทำใจว่าจะไม่มีผู้ชายคนไหนมาชอบฉัน แต่แล้วพอลก็เริ่มเข้าหาฉัน เขาทั้งขยิบตา พูดชมฉัน และครั้งหนึ่งเขายังช่วยฉันจากพวกคนที่ล้อเลียนว่าฉันอ้วน เขาบอกว่าฉันสวยมาก และฉันไม่ควรฟังคำพูดพวกนั้น ไม่เคยมีใครดีกับฉันขนาดนี้มาก่อน ฉันชอบพอลมาก หลังจากคุยกันครบ1อาทิตย์ ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจสารภาพกับเขา หลังเลิกเรียน ฉันขอให้พอลมาพบกัน หัวใจของฉันเต้นรัวด้วยความตื่นเต้น และฉันก็โพล่งออกไปว่า ฉันชอบเธอ พอลเงียบไปสักพัก จนฉันเริ่มรู้สึกอับอาย แต่แล้วเขาก็ยิ้มและบอกว่าเขาก็ชอบฉันเหมือนกัน ฉันแทบจะหน้ามืดเพราะความสุข แต่พอกลับเสริมขึ้นว่าเขาจะคบกับฉันโดยมีเงื่อนไขว่าฉันต้องลดน้ำหนัก เหมือนมีบางอย่างแตกหักอยู่ข้างใน แต่ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อพอล หลังเลิกเรียนฉันจึงตรงไปที่ยิม ขณะเดินอยู่บนถนนมีคนยื่นใบปลิวให้ฉัน เฮ้ย คนสวย มีคอร์สลดน้ำหนักเปิดใหม่ที่นี่ มีโปรโมชั่นที่ทดลองฟรีด้วยนะ สนใจไหม ฉันลังเล แต่คนแจกใบปลิวยืนยันกับฉัน แล้วคุณจะเป็นนางแบบภายใน1สัปดาห์ ถ้าฟรีก็น่าลองนะ ฉันขอบคุณคนแจกใบปลิว และไปตามที่อยู่ที่บอกไว้ ทางเข้าสตูดิโออยู่ในลานกว้างแห่งหนึ่ง พอเข้าไปแล้วก็จะเจอชั้นใต้ดิน ด้านในนั้นมีสาวสวยคนหนึ่งมาพบฉัน เธอเชิญฉันเข้าร่วมโปรโมชั่นฟรี โดยมีชายคนหนึ่งใส่เสื้อฮู้ดสีดำเข้ามาแนะนำตัวเองว่าเป็นครูฝึก ฉันออกจากที่นั่นและรีบวิ่งกลับบ้านเพื่อชั่งน้ำหนักดูทันที เมื่อฉันเห็นตัวเลข ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อ หายไป3กิโล ฉันตรวจดูซ้ำๆหลายครั้ง ว้าว คอร์สลดน้ำหนักนั้นได้ผลจริง ฉันตื่นเต้นมาก วันรุ่งขึ้นฉันรีบวิ่งไปเพื่อเข้าคอร์สทันที แต่ผู้จัดการหยุดฉันไว้และบอกว่าการเข้าร่วมครั้งต่อไปมีค่าใช้จ่ายที่มากมายจนแทบจะเป็นเงินออมทั้งหมดของฉัน ไม่มีทางเลือกแล้ว ฉันอยากลดน้ำหนักมาก จนเมื่อกลับถึงบ้าน ฉันเอาเงินที่ซ่อนไว้ของฉันออกมา แล้วนับดูให้ตายสิ มันไม่พอ ฉันแทบจะหมดหวัง แต่แล้วฉันก็เจอเงินสดจำนวนหนึ่งในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตของฉันเรียบร้อย แม่กลับมาจากที่ทำงานและถามว่าฉันจะไปไหน ฉันตื่นตระหนกแล้วโพล่งออกไปว่าฉันจะออกไปข้างนอกกับเพื่อน หูฉันแทบไหม้ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันโกหกแม่อย่างโจ่งแจ้ง แต่ฉันบอกเธอเกี่ยวกับคอร์สนี้ไม่ได้ เธอไม่เข้าใจฉันแน่นอน หลังจากจ่ายเงินทั้งหมดให้กับผู้จัดการแล้ว ฉันก็ไปเข้าคอร์สเป็นครั้งที่สอง หลังจากนั้นฉันก็วิ่งไปชั่งน้ำหนักทันที ลดลงอีก3 กิโล พอมองกระจกฉันก็เห็นความเปลี่ยนแปลง หน้าท้องแบนลง และต้นขาก็เล็กลง ที่โรงเรียนพอก็บอกว่าฉันสวยขึ้นและกอดฉัน เพื่อนผู้หญิงในห้องต่างหน้าแดงด้วยความอิจฉา และฉันก็เหมือนล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า ฉันควรจะลดน้ำหนักอีกหน่อย และเราก็จะได้เป็นแฟนกัน แต่ฉันจะหาเงินจากที่ไหน ฉันคิดเรื่องนี้ทั้งวันจนรู้ว่าฉันมีทางเลือกเดียวคือการขอพ่อแม่ พอถึงบ้านฉันเดินไปหาแม่ ขอเพียงแค่แม่ตกลง แต่ทันทีที่ฉันเริ่มพูด แม่ก็ขัดฉันและบอกว่าเงินไม่ได้งอกบนต้นไม้นะ ฉันกลับไปที่ห้องทันทีและกระแทกประตูปิด แม่ไม่เคยเข้าใจฉันเลย แต่พอคงไม่รอ มีคนสวยๆมากมายรอเขาอยู่ และฉันก็จะสูญเสียทุกอย่าง ไม่ ถ้าฉันขโมยเงินล่ะ ความหนาวเย็นแล่นผ่านร่างกายของฉัน ฉันไม่เคยขโมยมาก่อน แต่ก็ต้องโทษที่พ่อแม่ไม่ยอมเข้าใจฉันเลย ในขณะที่พวกเขาอยู่ในครัว ฉันพุ่งเข้าไปในห้องนอน และเปิดกระเป๋าของแม่ มีกระเป๋าตังค์อยู่ในนั้น ฉันหยิบเงินออกมาด้วยมือที่สั่นเทา จากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ฉันรู้สึกร้อนวูบวาบ ฉันเก็บกระเป๋าตังค์กลับเข้าไป และเอาเงินใส่กระเป๋า ทันใดนั้นประตูก็เปิดออก แม่มองมาที่ฉันอย่างเคร่งเครียด และถามว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันกลืนน้ำลายและบอกว่าฉันอยากจะขอโทษเธอ ฉันหอมแก้มเธออย่างรวดเร็วแล้ววิ่งออกไป ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลดน้ำหนัก ฉันให้เงินทั้งหมดกับผู้จัดการ แม้ว่าจะรู้สึกแย่ แต่การลดน้ำหนักและพอลได้ครอบงำความคิดของฉัน ผู้จัดการพาฉันไปเข้าคลาส หลังจากนั้นฉันก็รีบกลับบ้านไปชั่งน้ำหนักอีกครั้ง ลดลงอีก3 ฉันลดน้ำหนักไปเยอะแล้ว ในที่สุดฉันก็จะได้เดทกับพอล แต่เขากลับส่ายหัว เธอยังผอมไม่พอ ฉันแทบจะล้ม แล้วฉันจะหาเงินจากที่ไหน ฉันเครียดมาก พอกับฉันคงจะไม่ได้คบกัน ฉันคิดจะยืมเงินจากเพื่อนในห้อง แต่คงไม่มีใครอยากให้ฉันยืมเงินมากขนาดนั้น มีเพียงทางเดียวคือขโมยจากพ่อแม่ของฉันอีกครั้ง ในตอนเย็นหลังจากรอแม่ออกจากห้องนอน ฉันก็แอบเข้าไปข้างใน หัวใจของฉันเต้นแรง กระเป๋าหายไปไหน ฉันมองไปรอบๆห้องและสังเกตเห็นมันบนโต๊ะข้างเตียง เยี่ยมมาก ฉันรีบคว้ากระเป๋าตังค์พร้อมกับที่ประตูเปิดออก หัวใจของฉันจมดิ่ง เมื่อเห็นความโกรธเกรี้ยวของแม่ ไม่ใช่อย่างที่แม่คิดนะคะ แล้วแม่ก็ตะโกนใส่ฉันว่าฉันไปกินอะไรที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมากันแน่ เพราะน้ำหนักลดลงไปมาก และฉันยังแอบเอาเงินจากกระเป๋าไปอีก ฉันรู้สึกเสียใจมาก แม่ยังเสริมอีกว่าถ้ายังเกิดขึ้นอีก แม่จะส่งฉันไปรักษาตัว ฉันแทบจะร้องไห้ และรีบวิ่งกลับไปที่ห้อง ในตอนเช้าฉันไปโรงเรียนด้วยอารมณ์ที่แย่มาก พอคงไม่คบกับฉัน ทั้งหมดที่ทำไปนั้นสูญเปล่า แต่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาฉัน และถอนหายใจพูดว่า เฮ้ย นี่เธอตัวผอมลงเกินไปหรือเปล่า เขาคือคนแจกใบปลิวที่แนะนำคอร์สให้ฉัน ฉันถามว่าเขาให้ฉันยืมเงินได้ไหม และเขาตกใจ เขาจะหาเงินจำนวนนี้มาจากไหนได้ คำพูดของเขาทำให้ฉันผิดหวัง คนแจกใบปลิวเห็นแบบนั้นแล้วยิ้มให้กำลังใจฉัน และถามว่าทำไมฉันถึงต้องการเงินล่ะ ฉันเกือบจะร้องไห้และโพล่งทุกอย่างออกไป เขาได้ยินแล้วขมวดคิ้ว แต่คอร์สพวกนั้นเป็นยังไงกันแน่ ฉันยักไหล่ ก็มีครูใส่เสื้อฮู้ดพาฉันไปที่ห้อง แล้วหลังจากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้เลย แต่สิ่งสำคัญคือน้ำหนักของฉันหายไป ลีโอ หรือนายคนแจกใบปลิว มองอย่างงงๆและถามอีกครั้ง หมายความว่ายังไงจำไม่ได้เหรอ นี่มันแปลกมากเลยนะ เขาเองก็ไม่เคยพบกับเจ้านาย เขามีหน้าที่แค่ชวนสาวๆไปสมัครคอร์ส ถ้าคอร์สนี้เป็นอันตรายต่อสุขภาพล่ะ ฉันคิดตาม ลีโอพูดถูก ฉันหมกมุ่นอยู่กับการลดน้ำหนักมาก จนไม่ได้คิดดูว่าทำไมน้ำหนักถึงลง ถ้ามันเป็นสิ่งที่อันตรายและผิดกฎหมายล่ะ แล้วทำไมฉันถึงจำอะไรไม่ได้เลย ลีโอมองตาฉันและบอกว่าลองติดเข็มกลัดกล้องเข้าไปดูไหม จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันตกลงทันที ฉันอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในศูนย์แปลกๆนี้ แต่ฉันจะหาเงินเข้าคอร์สจากที่ไหน พ่อแม่จะพาฉันไปรักษาตัวถ้าฉันพูดอะไรเกี่ยวกับคอร์สนี้อีก ลีโอจึงถามว่าพวกเขาจะให้ฉันติดเงินไว้ก่อนได้ไหมล่ะ ฉันคิดดู ผู้จัดการรู้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของฉัน และเธออาจจะยอมให้ก็ได้ แต่เราต้องเล่นละครสักหน่อย ลีโอซื้อเข็มกลัดกล้องมาและติดไว้ที่เสื้อของฉัน ฉันไปที่นั่น ผู้จัดการทักทายฉันด้วยรอยยิ้ม แล้วฉันก็เริ่มควานหาของในกระเป๋าของตัวเอง และแสดงออกว่าตกใจมาก เพราะฉันทิ้งกระเป๋าเงินไว้ที่บ้าน ฉันโทรหาลีโอ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานว่า พ่อคะ หนูลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้าน พ่อมาจ่ายเงินให้หนูได้ไหม ลีโอตอบมาว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวสุดที่รัก ผู้จัดการเงียบไป และฉันคิดว่าคงจะไม่ได้ผลแล้ว แต่แล้วเธอก็พยักหน้าและบอกว่าเข้าไปได้เลย ว้าว ฉันเข้าไปในห้องมืดที่มีครูฝึกนั่งอยู่ เขาสวมเสื้อฮู้ดเหมือนเดิม ฉันนั่งลงบนเก้าอี้ และหลังจากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย เมื่อฉันออกไปข้างนอกลีโอกำลังรอฉันอยู่และดูตื่นเต้นเรานั่งลงที่ม้านั่งในสวนสาธารณะและเสียบเข็มกลัดเข้ากับแล็ปท็อปเพื่อดูในวิดีโอครูฝึกสวมเสื้อฮู้ดเริ่มพูดกับฉันด้วยเสียงเรียบๆแล้วฉันก็หมดสติไปทันทีที่ฉันสลบครูก็ถอดเสื้อฮู้ดออกและฉันถึงกับหายใจติดขัดเป็นพอนี่นาฉันเหมือนถูกสะกดจิตแล้วเขาก็เอาน้ำยาบางอย่างมาให้ฉันดื่มลีโอกับฉันสบตากันพอเป็นนักต้มตุ๋นและเขาก็สะกดจิตเด็กผู้หญิง และฉันก็ดันชอบเขา ทันใดนั้นเองมีคนเล่นสเก็ตมาชนเราเขาถือแก้วน้ำผลไม้ในมือและมันก็หกลงบนแล็ปท็อปมันเสียหายทันทีและหน้าจอก็ว่างเปล่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยเราทำวิดีโอหายฉันน้ำตาคลอเบ้านี่พอจะหลอกผู้หญิงต่อไปได้โดยไม่ต้องรับโทษ และฉันก็ทำอะไรไม่ได้เลยสินะ ลีโอโอบไหล่ฉันและบอกว่าเราจะทำให้พอได้รับโทษเขามีแผน วันรุ่งขึ้นลีโอช่วยฉันแต่งหน้าเขาช่วยฉันใส่คอเซ็ตเสริมกระดูกบนใบหน้าและแขนของฉันและวาดรอยฟกช้ำใต้ตาให้ฉันเมื่อฉันเห็นตัวเองในกระจกฉันตกใจมากนี่มันศพเดินได้ชัดๆฉันจึงแกล้งเดินอย่างหมดแรงไปตามโถงทางเดินแบบแทบจะลากเท้าไปตามทางเลยล่ะพอเห็นฉันแล้วก็ตัวแข็งตกใจและถามว่าฉันเป็นอะไร มันเป็นความผิดของนายทั้งหมดฉันตะโกนฉันรู้ทุกอย่างแล้ว การสะกดจิตใช้ไม่ได้กับฉัน พอหน้าซีดและโพล่งออกมาว่าเขาไม่ได้ต้องการให้ฉันมีสภาพแบบนี้เราต้องเรียกรถพยาบาลเรียบร้อยฉันยืดตัวตรงทันทีแสดงเครื่องบันทึกเสียงให้เขาดูตอนนี้ฉันมีคำสารภาพของเขาแล้วเขาจะหนีไปไหนไม่ได้อีกแล้วลีโอก็เดินออกมาและพูดอย่างจริงจังว่าพอจะต้องไปพบตำรวจและรับสารภาพจะดีกว่า พอมองเราด้วยสายตาดุร้ายจากนั้นก็รีบไปที่ทางออกไม่ ลีโอกับฉันวิ่งตามเขาแต่พอเร็วกว่าเรามาก ขณะที่ฉันกำลังจะสิ้นหวังจู่ๆตำรวจก็บุกเข้ามาในโรงเรียนพวกเขาควบคุมตัวพอลทันทีและลีโอกระซิบบอกว่าเขาตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจล่วงหน้าฉันมองเขาอย่างซาบซึ้งฉันจะทำยังไงถ้าไม่มีนาย ไม่นานการพิจารณาคดีของพอลก็เกิดขึ้นปรากฏว่าเขาไม่ใช่นักเรียนแต่เป็นชายวัย 35 ปีที่ตำรวจต้องการตัวมานานแล้วเขาจงใจปลอมตัวเป็นนักเรียนและจีบสาวอ้วนและชักชวนให้ลดน้ำหนักหลอกล่อให้พวกเขามาเข้านิกายลดน้ำหนักของเขาเพราะการสะกดจิตของเขา ทำให้พวกเธอต้องกลับมาทำอีกแม่บอกว่าเธอภูมิใจในตัวฉันมากและฉันก็มีแฟนจนได้ลีโอไงล่ะและแม้ว่าในเวลาต่อมาฉันจะน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกครั้งแต่สุขภาพของฉันสำคัญกับเขามากกว่าและถ้าผู้ชายใส่ใจรูปร่างหน้าตามากกว่าสุขภาพของคุณเขารักคุณจริงหรือเปล่าคุณชอบวิดีโอนี้ไหมฝากกดไลค์และกดติดตามสนับสนุนช่องนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ